โรคกระเพาะอักเสบเนี่ยชื่อค่อนข้างตรงตัวว่ามันคือการอักเสบแต่ไม่ใช่ที่กระเพาะนะคะ
ค่ะ
คือมันคือการอักเสบของเยื่อบุกระเพาะ เพราะว่ากระเพาะเราเนี่ยคือมันไม่ใช่แค่ถุงเฉยๆเนาะมันก็จะมี
อ๋อ ค่ะ
layer แต่ละ layer แล้วปกติอะค่ะ กระเพาะเขามีหน้าที่ย่อยอาหาร
อืม
ดังนั้นเขาก็จะผลิตกรดออกมาเพื่อย่อยอาหารเนาะ แล้วตัวเนื้อกระเพาะเนี่ยไม่โดนทำลายเพราะอะไร เพราะว่าเรามีเยื่อเมือกคุมอยู่แต่
อืม อืม
ด้วยหลาย ๆ สาเหตุอะค่ะ ในบางกรณีอาจจะมีอาการเยื่อเมือกที่เบาบางลง หรือว่าเป็นแผลทำให้กรดเนี่ยไปโดนเนื้อเซลล์เนื้อเยื่อด้านในทำให้เกิดอาการอักเสบ
อืม
สาเหตุของการเกิดโรคกระเพาะอักเสบเนี่ยมีหลายอย่างเนาะอาจจะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย
ค่ะ อืม
Helicobacter pylori อันนี้บางคนคือจะแสดงอาการก็ได้ หรือบางทีอาจจะไม่แสดงอาการก็ได้
อืม ค่ะ
หรือบางทีเนี่ยค่ะก็มีผลจากการทานยาแก้ปวดโดยเฉพาะตระกูล NSAID อันนี้คือมีฤทธิ์ทำให้เยื่อบุกระเพาะของเราบางลง
อืม
หรือไม่งั้นก็จะเกิดจากความเครียด
ค่ะ
การสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์พวกนี้มีผลทั้งนั้นเลยค่ะ
แล้วก็อีกโรคหนึ่งสำหรับโรคกรดไหลย้อนอันนี้เราก็เคยได้ยินกันบ่อยมากเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ความแตกต่างของทั้งสองโรคอะค่ะดรนิคะมันค่อนข้างใกล้เคียงกันมากไหมคะ
ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วอะถ้าบอกว่าโรคกระเพาะอักเสบนี่คือเป็นตรงเยื่อบุกระเพาะเนาะโรคกรดไหลย้อนนี่คือเป็นโรคเกี่ยวกับหูรูดด้านบนค่ะ
ค่ะ
เวลาเราทานอาหารเข้าไปเนี่ยมันลงหลอดอาหารไปแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
ก่อนที่มันจะลงไปที่กระเพาะเนี่ยมันจะมีหูรูดที่ปิดอยู่ก็คือพออาหารผ่านไปแล้วหูรูดทำหน้าที่ปิดเพื่อป้องกันไม่ให้กรดมันไหลย้อนขึ้นมา
อืมๆ อื
แต่ทีเนี้ยถ้ามีอาการหูรูดเสื่อม
ม
พอเวลากรดที่ไหลย้อนขึ้นมาพร้อมกับอาหารเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันก็มาทำให้เยื่อบุหลอดอาหารของเราระคายเคือง เพราะว่าอย่าลืมว่าเยื่อบุหลอดอาหารเราเนี่ยมันไม่ได้มีเมือกหุ้มปกคลุมเหมือนเยื่อในกระเพาะเนาะดังนั้นเวลาที่ไม่ว่าจะเป็นเวลาเรากินอาหารเยอะๆคือเหมือนแบบกระเพาะมันเต็ม
อืม ค่ะ อืม
มันก็ดันขึ้นมานิดนึง
อืม
หรือว่าเวลาเรานอนหลังจากทานอาหารเสร็จใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
หรืออาจจะเป็นอาหารที่มีไขมันเยอะ เพราะอาหารที่มีไขมันเยอะเนี่ยจะอยู่ในกระเพาะนานกว่าอาหารประเภทอื่น
ทางด้านของแพทย์ทางเลือกสมุนไพรไทยของบ้านเราเนี่ยแหละค่ะมีอะไรที่จะสามารถช่วยบรรเทาอาการเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินอาหารได้บ้างไหมคะดร
ครับก็อย่างที่ดรนิกพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าโรคกระเพาะเนี่ยมันมีแต่การใช้ยาแผนปัจจุบัน
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพวกกลุ่มยาลดกรดเราก็อันนี้มาเคลือบแผลต่างๆเอาไว้
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้นเหตุจริงๆมันต้องมาลดการอักเสบที่มันเกิดไอการตรงนี้ขึ้นมา
อืม
แล้วการใช้ยากลุ่มนี้มันยังไม่มี
อืม
จนกระทั่งเรามาพบว่าขมิ้นชันเนี่ยฮะมันสามารถลดกรดตรงนี้ได้ ลดการอักเสบตรงนี้ได้ขมิ้นชันโดยในรูปทั่วๆไปนะครับมันไม่สามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้
ค่ะ
นะครับทานเข้าไปส่วนใหญ่เราถ่ายเป็นอุจจาระไปหมด แล้วก็ประมาณสัก10 กว่าปีที่ผ่านมานะฮะผมกับดรโยจิเอซุเระเนี่ยเราได้ทำวิจัยเรื่องนี้จนเราประสบความสำเร็จเป็นคนแรกๆของโลก
อืม
นะครับคือเอาสารเคอร์คูมินอยด์ในขมิ้นชันเนี่ยนะครับมาทำอยู่รูปที่ละลายน้ำสามารถกินแล้วมันดูดซึมได้นะครับซึ่งนั่นคือความรู้เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วแต่วันนี้จากงานวิจัยของเราเราไปไกลกว่านั้นอีก
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่การละลายน้ำเพราะนั้นเนี่ยก็คือเรามาใช้พวกสมุนไพรในกลุ่มขมิ้นชันเนี่ยค่อนข้างได้ผลดีเพราะว่าหนึ่งไปต้านการอักเสบแล้วก็มันช่วยในการขับลม
อืม
แล้วก็ขณะเดียวกันนะครับขมิ้นชันยังมีส่วนในการเร่งของการสร้างเมือกนะครับที่มาเคลือบกระเพาะตรงนี้ด้วย
อืม